หักกันใหม่ๆเขาจะว่าอืมต้มผักไทยก็
หุงข้าวหุงข้าวบ่จุกกระแทบแม่นบ่
ฟังให้มันจบก่อนนักห้องเขาว่าเว่าอืมหักกันใหม่ๆเขาจะว่า ต้มผักใส่ก็เป็นผักหวานเขาจะว่าอยู่ไปนานนานต้มผักหวานก็เป็นผักใส่เขาจะว่า แม่นเลยเด้อืม
แม่นบ่
เอาก็แม่นได้
เฮาเอาก็ได้อ่าติโตสัวไก่พี่น้องมามาสัวไก่สัวไก่
เราบ่เอา
น้ำแดงโอ้ยลูกเอ้ย
พอแล้วพอแล้ว
สัวไก่
ไปซื้อแม่ ใส่ไปลูกหลาน
ง่ายพอพอแล้วก่อน
จอกค่ะให้แม่มึงเอาจอก
มัน
ตารางไม่กินอยู่บ่
ยังไง
ไม่
โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคน โดยมาพบพ่อกับน้องอาร์ตี้อีกแล้ว พี่น้องมาพบพ่อกับน้องอาร์ตี้มื้อนี้กะ ยังอยู่เฮือนเอื้อยน้ำฝนเพิ่นคือเก่าพี่น้องเนาะกะยังบ่ทันเมื่อพี่น้องเลยโดยกะตอนนี้ทางเทิงเพิ่นกะแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วมัดแขนหรือว่าผูกแขนเนาะกะเพิ่นก็สิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบ่หรือว่าแนวใดพี่น้องเอ้ยเนาะโดยมากะเห็นไอ้โมเพิ่นอาจจะมามัดแขนน้องเพิ่นคือกันแหละเนาะโดยก็อยู่เฮือนเอื้อยเพิ่นพี่น้องเนาะทางเอื้อยโมเพิ่นก็ป้อนข้าวลูกอยู่ตอนนี้ โดยเนาะเดี๋ยวน้องอาร์ตี้ก็สิเข้าไปหาเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยจักเฮ็ดอิหยังอยู่เนาะว้าวน้องอิหยังเกาะสบายดีล่ะ
สบายดี
สื่อหยังเกาะ
แต่น้องแอนดี้
น้องแอดดี้เอ้า <laughs> จำสื่อบ่บ่ได้เด้พี่น้องสื่อม่วนหลายอืมเอ้ยโมเพิ่นเนาะสบายดีเด้อเอาสบายดีล่ะสบายดีสบายดี <laughs> สบายดี กินข้าวอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะป้อนยังอันน่ะ
ผ่อนคลาย
ป้อนไข่ มานอนพี่บอกคืนนี่โอ้มามาตอนเช้าเอาเออโอ้เห็นรอเพิ่น
มันก็มา
<laughs> เออ มาผูกแขนเอื้อยบ่
โดยเอาเลขบัญชี
ผูกแขน ฮะ
เอาเลขบัญชี
อ๋ออันยังได้เหล็กบัญชีทางฝั่งไทยบ่
โดย เพราะว่าเขาสิฝากเงินมาให้เด้แต่เขาสิฝากมาให้ก็ยังบ่รู้เพราะว่ายังบ่ทันได้ส่งไปหาเขา
อ๋อ เออ เป็นอะไรผู้ผู้ใดแบบผู้ใหญ่ใจดีบ่หรือว่าไผ
โดยผู้ใหญ่ใจดี ฝากมาให้นางน้อยแหละ
อ๋อ โดยโดยโอ้มีเงินผูกแขนอีกได้พี่น้องเนาะเพิ่น <laughs> อืมเออโดยสบายดีเด้อ <laughs> อืมโดย
ไก่เด้
สบายดีเอ้ย
สบายดี
ป้ามื้อนี้คือแต่งตัวงามแท้มื้อนี้
กาบ่งามปานใดมื้อนี้น้ำยังบ่ได้อาบมื้อนี้
งามเลยสำนี้เนาะเพิ่งพี่น้องเอ้ย
น้ำยังบ่ได้อาบเลย
ไก่เอาลงมาไหมดีกว่า
สิสัวไก่วะนี่
เมียนอันนี้อันลาบหมู
โอ้ เฮานี่มักมาเบิ่งแนวกินพี่ได้เฮาเนาะ <laughs> เออ ผูกแล้วก็ลงมาเฮ็ดกินบ่เอ่ยกินข้าวแล้วเนาะ
แม่น ย่อเขาให้เพิ่นกิน
อืม มีลาบหมูพี่น้องเอ้ยเนาะ
ลาบหมู
ใครแต่บ่เมื่อก่อน โอ้ถามเมื่อ <laughs> บ่ได้กินลาบหมูแล้วหมื้อนี้ อืม ลาบเป็นที่เรียบร้อยยังแต่ไก่เด้อเอ้ยเนาะ
แม่ยังจะไก่เพิ่น
อืมโอ้
กำลัง
ไผเป็นคนลาบนี่
เดี๋ยวนี้ได้ลาบหักไว้ซีมให้เพิ่นซีมให้
โอ้ เบิ่งเป็นตาแซ่บอยู่เด้อเนาะสีสันแบบนั้นโอ้ไก่ก็มาแล้ว <laughs> น้องมวยไปโรงเรียนบ่เอ่ย
แม่นมาโรงเรียน
เออโอ้สีสัวไก่
สิชิมไก่
ชิมหรือสัว
สั่วทั้งสั่วทั้งซีม
ทั้งซั่วทั้งซีมเพิ่นว่า
ลงมาจากเทิงแล้วก็มาตาของอยู่ของกินนะพี่น้องโอ้ลาบหมู
โมโมโม
ให้เฮาถือซอยก็ได้
มาเอาของกินคืนนะเพิ่นนี่
ดูดิ
ใส่กระโตกบ่
เดี๋ยวกระตุกยัน
แล้วผัดเอามือแล้วบ่ผัดค่ะ
เพิ่นเมื่อเลยติบ่เห็นเลย <laughs> สบายดีเด้อ ว้าโห
ใส่ได้อีบ่จานหนึ่งใส่ได้อีบ่จานหนึ่ง
เอาโมอ่ะ ได้ได้ได้ถ้าเอาอีกอย่างหนึ่งก่อน
โกกแต่บัด
นี่ป้อนคือทั้งไม่ลวงนี่ได้ แล้วก็ให้เพิ่นย้ายไป
บ่ติโตแม่นอยู่บ่สุดนี่ <laughs> นี่หยัง ลามคักแท้
เออเออผักเขาลืมปาดมัน
กลับนะ
เออเดี๋ยวก็มาถั่วกินกับ
เนี่ย
เอาจังสันบอกกิน
เออ
กินละบ่กินผักมันสิเป็นบ่
บ่เป็นหยัง
กินละบ่กินผัก
บาทเมื่อไหร่ยายเพิ่นอยากเข้าแหละ
เออกระปาดเอาขึ้นน้ำล้างก็ได้ผักบ่เป็นหยัง
ผักกะหล่ำติ
แต่ละปูเลยท้องน้ำไปอยู่สร้างท้องวะน้ำอยู่สร้างบ่มี
มากะ
ล้างผักกะหล่ำกินกับลาบบ่เอ่ยเออโห
รักมึงแต่ฉันเลือกได้
ตัวไก่ไปน้ำลัง
อาหาร อาหารแซ่บ
ไปพักทุ
เอาอันนี้ไปกินก่อนเนาะ
กินยังอีก
น้องลาบหมูเพิ่นเนาะอันนี้ก็จะเป็นซัวไก่
กำลังสิเสือ
กำลังกำลังซัว <laughs> เอื้อยก็ยังบ่ทันกินข้าวบ่
นี่
เออ ยังบ่ทันกินคือกัน ผักกะหล่ำพี่น้องเอ้ย
เต่งให้เด็กเด็กหน่อยกินอยู่ลุง
ปากแบบกระทันหันเลย
ทางหลังกับผักพี่น้องเอ้ยเนาะงามผู้เขียวอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ถุงเออเด็กหน่อยกินอยู่
ข้าว
เข้าอยู่เด้อ
เอ้ย
เขากระเบน
โอ้ยเพิ่นนักแบ่งแยกอยู่หั่นดอก
เอาเนี่ย
เอาพอแล้วบ่
ใส่เออ ใส่เข้าด้วยวะ
เออให้เด็กน้อยได้เข้าด้วยกัน
เออเดี๋ยวให้เด็กหน่อยอยู่ลุง
เล็กน้อยอยู่หลุมหั้นแหละให้กินอยู่หลุมเนาะ
เบิ่งเขาเขาคันคนหน่อยกับจานหนึ่ง
เด็กเอาเข้ามาแล้วชูบอลมาวิ่งมากินข้าวอีก
ใช่ละพัก
อยู่อยู่เทิงกับมีคนอันมีคนร้ายแล้วพี่น้องเอ้ย
ขึ้นเทิง
ใส่ใส่จานเอาสวยเอาไว้ใส่
อยู่เทิงจักสองจานก็พอละพักเนาะที่โอ้พักกะลำอันตีเอามาอีกจานหนึ่งน้องล่ะคำแพงเอาขึ้นให้เพิ่นเด้อน้องโมน้องโมคนสวยใส่ชุดสีฟ้าวันนี้น่ารักมากเลย
เสือเป็นพิเศษเลยติ
เอาขึ้นให้แม่ป้าอยู่เทิงเด้อ
เอาเผ็ดดิบแฮะ
บ่มีดอกบ่มี
เพชรดิบบ่มีได้มีแต่เพชรแห้งเอาบ่
อืม เป็นแห่งเอาบะ เหนื่อยดีมันกับเมื่อยดีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยุบใส่ถ้วยให้เพิ่นเนาะยุบใส่จานพัก
เพื่อนเพื่อนครัวหมองเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน สัวไก่
แม่น
สองโตบ่เอ่ยนี่
แม่นสองโต
เออ
ไก่เอามาแต่บ้าน
อืม
ว่านี่ให้พ่อน้องเพิ่นขึ้น
อีโมเองอะไรอยากกินมาพริกนะคุณเฒ่าคนที่อยากกินยังอีโมอะไรอยากเผ็ด
คุณ อย่ากัดน้องเพชรดิ
เออโมเอง
อันนี้น้ำต้มไก่อันนี้
ใช่ละเขาขัวเด้สิใส่นะ
สดทวดพี่น้อง
ใส่น้ำลายด้วย
สัวไก่ธรรมชาติ
เอาแจ่วให้เรา
เอ้าเอาแจ่วอีกแล้วบัดนี้กินนี่มาบักเพชร
ใช่บ่เขาขัวนะ ฮะเจียวได้ใส่นี่นี่
มันสิมีบ่
โมมีแหละ
เพิ่นกำลังสัวไก่อยู่พี่น้องเนาะฟังพี่กะเออทางพี่ <laughs> เด็กๆ ว่าเขาเบิ่งอันนี้ ขึ้นทางเทิงก่อนพี่น้องบัดนี้เนาะทางนี้คือบ่ขึ้นไปกินข้าวทางนี้ <laughs> นอนอยู่อู่อยู่เนาะพี่น้อง
คนบ้านนาโมงนี่บ่แน่นอน
เบิ่ง ขอขึ้นก่อน มาอีกแล้วเด้
เมื่อนั้นบวชเก้าพรรษาเลยเอ้ย
อ สบายดีเด้อเบ่ทุกคน
เจ้าเจ้า บวชที่เก้าพรรษาสิบสี่พรรษา
โดย
ก็เป็นจัวนำ
บ่มี มันหยัง
ที่บ่แจ้งนี่เจอมาแต่ทำไม่ข้อไก่นี่นุ่งเครื่องเก่าแล้วนี่เด้อบ่แม่นว่า
อืม
โดยโดยสบายดีได้อแม่
อันนั้นได้
เออสบายดี
เด้อ
แต่ไม่ถือตีนเขาบอกว่าเศร้า
โดยมากินลาบหมูเนาะ
เออ มากินลาบหมู
เฮ้ย
โดย
หาอาหารเปล่าเขามาให้อันยังอยู่อย่างอยู่อยู่
อาหาร
ให้ลูกบอลให้ลูกบอลก่อน
อืม
สบายดีลุงน้อย
โดยสบายดีลุงน้อย
มื้อนี้เรามาแต่เวียกแต่เช้าเด้อลุงน้อยมื้อนี้ไปตัดไม้ข้อไก่ได้ประมาณ10ลับนี่แหละ
สิเสนอไปหยังทางกัน
แล้วก็ไม้พะเลเอาซะเนาะแล้วเขาก็ว่าเอ้าคือนุ่งเครื่องเก่า
มา
ว่างเลย
จังบัดนี้
สบายดี
โดยลุงสมหวัง
ปีใหม่รับรวย
แล้วก็ อืมแม่แหละให้เพิ่นรับบัตรเด้อผู้ใหญ่ใจดีไปทางฮ่องกงอ่ะเด้อ
โดยโดย คือกันเนาะ
อ่าอืม
เนี่ย คือกันกันแน่เบิ่งนำคือกัน
โดยโดย
เด้ออันนี้กินน้ำหวานเด้อนี่เด้อเป๊ปซี่เด้อ
โดย บ่มีน้ำแข็งบ่
อืมเป๊ปซี่ใช่ใช่เด้อกินข้าวนำกันเด้อ
โดยกินกินกินเนาะ
อ้าว อ้าวกินนำกันอ้าวอันนี้
โดยโดย
อันนี้อาจารย์จาเด้อ
ใช้ดี
โดย
อย่าอย่าเอิ้นลุงเด้ออาจารย์จาเด้อเออ
บ่เอิ้นดอก เอิ้นจังได้ก็ได้
เดี๋ยวนี้อาจารย์จาเมืองสวรรค์มาสั่น
โดยโดย
พอแล้วพอเท่านี้
แซ่บบ่
เออแซ่บลูกสบาย่ดี
แซ บเนาะโอ
มื้อนี้ผูกคอ้ต่อแขน
ง่วงเนี่ยจะคืองามที่สิเธอส่ง
ลูกหลาน อืมผูกคอต่อแขนหลานเพิ่น
โดยโดยเพิ่นงามในมื้อนี้เนาะหน้าขาวไปลอย
อืม
แล้วบอกให้ได้
อยู่
เด้อ
แซ่บแซ่บสาวก็งาม
โดย
นี่
สาวมันจะงามเหรอ
เขา สิถ่ายรูปนี่สิเว้าอันนี้ เอาเอามาใกล้ๆนี่ ตัวนี้หีดข้องบ้านเฮาเด้อนี่ ประเภทนี้บ้านเฮาออกกรรมใหม่หรือว่าได้บุตรได้ลูก
โดย อ๋อ
เพิ่นผูกก็ต่อแขนเออแบบหีดข้องบ้านเฮาแบบว่าให้สืบทอดไว้
โดย
อืม ประเภทนี้ตัวนี้จะให้ป้าปล่อยป้าถิ่มป้าเลย เพราะว่าคนรุ่นหลังนี่สิบ่ฮู้อืมถ้าผู้เฒ่าผู้แก่ตายเบิดแล้วรุ่นหลังนี่สิบ่ฮู้ได้อืมจักสิเฮ็ดแนวใด
แม่วางหัวมัน
อืมเพราะว่ายุควัฒนาจุดคุมื้อนี่เพราะว่าใช้แต่โทรศัพท์อีทีเมล
โดย
เดี๋ยวพอกินอิ่มได้ถึงซัวไก่ได้
อืม จานดาวเทียมพุ่นเพราะว่า
เพิ่นกำลังสั่วได้ไหมเอ่ย
เบิดหีดเบิดคล้องเลยนอนลุงหวัง
ซัวไก่ได้ที่พอกินอิ่มได้
เบิดได้เด้
อย่าเผากินอย่าเผากินลุงน้อยหยุดก่อน
นี่แหละเขาว่าศาสนาที่เสื่อมก็ย้อนหยังย้อนคนเฮ็ดเอง
คอยคอยมันชอบเอง
โอ้ย
หมู่บ่น่ะ
โดย โดยเป็นหมู่กัน
เนี่ย
มาแต่น้องมาคือมาช้าแท้
มามาขึ้นมาโอ
กินข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย้มากินนำกันเด้อเนาะ
สำบายดีสำบายดีอืมอืม
แซ่บๆนำกัน
อืมใช่แหละแฟนกูบ่มานำ
อืมบ่มีเด้อ
ไปซะบ่มื้อแรกนี่เนาะ ใช่
บ้า
ไปไสล่ะ
ของข่อยเด้อ
ไปไสล่ะ
โดย
บ่
ว้า
ขับด้วยจ้ะ
อืม
ลาบหมูสิเบิดก่อนแล้วลงหน่อยเนาะ
นี่เด้ มัน
ว่ายังไงยังกินกับลุงวัง
อัน นี่อันอันอันนี้
นี่
ชั่ว
ลุง
อืม
ไก่ชั่ว
วังนี่
แกงแกงว่าเขาบ่มีบวงมีช้อนอย่าเฮ็ดจักเทื่อเด้อเนี่ยนี่
อืมครับเนาะ
โอ้บ่เป็นอืมอืม
อืม
ให้เขาดีขึ้นมาเนี่ย
บ่วงทุบ่วงกับบ่มีเนาะ
บ่วงเอามาให้ได้ทอง
อืม
โดย อ่าเพราะว่าเพิ่นเป็นอันนี้พี่น้องเนาะเพิ่นฮู้จักเบิดอีหยังกะ
อันถ้าข่อยเว้าเลยเจ้าบ่เชื่ออืม
เท่า
อืมน่ะ
เท่าละละได้
นี่แหละเขาจังว่าสมัยก่อนเนี่ย
ดอง
อืมผู้ใดบวชเป็นศีลเป็นจานนี่
ดองกับอันนั้นพี่น้องไงเนาะเถียงกัน
เอาเฮ็ดขันบักเบงเป็นอยู่บ่
เร่งแล้ว
เนี่ย
แห้งแล้ว
อันแต่งอัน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 เขา
เอาเอาบ่วงไม้เด้อโมเด้อ
ถ้าจำลูกจำนาคเลยเออ
เบิ่งเขาเขาซอยก็ได้มาหน่อยสิอันนั้น
นี่บ่บ่อันนี้บ่เขาเลี้ยงลูกเป็นเมียนี่เขาอันภาคควรน่ะ
มามา
เฮ็ดเป็นอยู่บ่
โอ้พี่น้องกันเนาะ
จักสั่นจักสั่น
สัวไก่เด้
อืมเฮ็ดเป็นอยู่บ่นี่
อ
ประเภทนี้
สัวไก่สัวไก่
ข่อยนี่เฮ็ดเป็นเบิด
ว้าชั่วไก่มาแล้ว
อะ เอาบ่วงเอาบ่วงเข้าไปก็ได้
เป็นหยังก็เฮ็ดเป็น เพราะว่าข่อยเฮียนมา
น้องเพิ่นผูกแขนแล้วแล้วก็เอามาปรุงมานอนพี่น้องเอ้ยเนาะ
กินได้ลงไหมบอกเลยนั่งกอดเขาได้คนนี้
เบอ ร์ อีหละรับแล้วบัดนี้
อยากกินตับ อยากกินตับไปไปลูกขึ้นไป
เงียบเลย
คือว่าเป็นตาย่านแท้อยากกินตับ
ไปไป
อยู่กรุงเทพ
ไปเอาในแม่อยี่ลุงบุญแม่เด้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 
ห่วยไปเอิ้นเอาที่อยู่กรุงเทพเนาะ
อยากกินตับ อยากกินน้ำ
กำลังสิรับน้อง
ข่อยบ่มี
โอ้ยไปเลยเด้อันอีเบที่เย็นให้นะไปไปเอาในอีเบไป
เพิ่นก็ได้
ข่อยไป
มาเย็นมาให้แน่
ห้าปีแล้วเจ้าก็ยังมาบอกข่อย
แซ่บๆน้ำกัน
เอาน้ำแดงบ่
อืม
มาเบิ่งสิเอาก็ได้เฮาเอาก็ได้
น้ำแดงน้ำแดง
อ่าติโตสัวไก่พี่น้องมามา
เป็นให้แน่ซะ
สัวไก่สัวไก่
เราบ่เอา
น้ำแดง โอ้ยลูกเอ้ยไปซื้อ
ได้แล้ว
สัวไก่
ไม่ข้าวมาใส่ในลาด
หน่อยพอพอแล้วก่อน
จอกค่ะให้แม่มึงเอาจอกมันอีหลานกินน้ำแดง
บ่มีบ่มี
ตารางไม่กินอยู่บ่
อย่างไร
ไม่
เออเพิ่นพวกบุรามเลย
อ้าวคือเอาขึ้นมาลายเถอะสะคน
พอแล้วพอแล้ว
เอาลง
โบราณ
พอแล้ว
กิน
พอแล้วก่อนเอาเอาลงไปตารางเนี่ยไป
ตรงตารางมาตารางมีอยู่บ่
เอาลงไปตลาด
อืม
มีแล้ว
เออมา
ไม่
ลายแล้วมันรับก่อนพอแล้ว
พอเลยเด้อ
พอแล้วเด้อ
ซิมดูคำหนึ่งสองคำ
เจ้าเจ้า เอาเอาเอา
ยำมายำเอาสภาพก็ได้เออรับทานนี่
อืมอืมอืมบวงบวง
กินเลยเด้อ
เอออันตารางบ่ไม่กินแล้วเขาหายหัวเลยเออบ่แม่นแนวเลย
โดย
เอาขึ้นมาแต่เทิง
เอาขึ้นมาได้เทิงเนาะ
อืมอืม
เลือกกินข้าวด้วย
เบิ่งซีมเบิ่งก่อน
เจ้าเจ้าเอาเปิดนะ
ในซ้ายฝ่ายบุคแคนเอาพ้นบุคแคนบ่ทันมี
รสชาติสัวไก่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เห็นว่า เห็นว่าจานจ่ายอยู่เทิงมันจะว่าเอาขึ้นมาแต่เทิงแต่เทิงเบิดเลยผู้ตารางห้วยหน้าเขียวอยู่บนห้วยคนถ่ายว่าบ่ได้กินข้าวอืม
แซ่บแซ่บ
กินเลยบ่แบบนี้เอามาย่างมันผมแม่ได้ยินหรือกินตับคนหัวหนวก กินตำว่ะสัน ไม่กินน้
แซ่บบ่สมหวัง
ไก่ลาดมันคือมันเนาะ
โดยครับ
แซ่บ
ไก่ไข่ดอกไก่ลาดได้ไอ้บังเอ้ยนี่มัน
ไก่ ไก่แม่ไข่ไก่มันไข่มันก็มันเนาะ
แซ่บเนาะ
อืม
ไผ่นั่นน่ะดาวแม่มึงปะดาว
เอาปลามุเพิ่นบ่มาบ่
คือคนนี่เนี่ยเขาไม่ปลามัน
มาแม่ในดอกเอ้ย
เผาเฮือนเนาะ
มากินข้าวน้ำกันนี่นะจะคำสอง
อืม อืม
เรากินไม่ได้เผ็ดกินเลย
คำนี่นะ
อืม
ที่จะเว้นนั่นแหละน้ำซีอิ๊วกับเท่านั้นนะ
อืม บ่ให้สอนให้รถ
กินข้าวกินหยังแล้วแล้วก็พอดีว่าพอดีแล้วพี่น้องไอ้บัดนี้กันเนาะ
ดนไป
เมียตกรถก็บ่ได้ชดใจเลยเนาะ
บ่แล้ว
กินไปเลย
อืมหักกันใหม่ๆเขาจะว่าอืมต้มผักไทยครับ
หุงข้าวหุงข้าวบ่จุกกระแทบแมันบ่
ฟังให้มันจบก่อนนักห้องเขาเว่าเว่าอืมหักกันใหม่ๆเขาจะว่าต้มผักใส่ก็เป็นผักหวานเขาจะว่าอยู่ไปนานนานต้มผักหวานก็เป็นผักใส่เขาจะว่า ไงเลยเด้อืม
แม่นบ่
เอาก็แม่นได้อืม
อืมป้าแล้วก็บ่มา
อยู่ไปว่าผมกับบ่หวีอิหยังก็กึกซึกอยู่ว่าอืม
มาแล้ว
อืมพี่น้องเอ้ยอยู่หลุมเพิ่นกัน
กินน้ำเขา
กินอยู่หลุมบ่อยู่หลุมก็มีบ่
เอาก็มีเลยเนาะ
คือเงียบแท้อันเอาแนวกินมาขึ้นแต่เทิงติ
ยักกินแล้วบ่อยู่ลมเป็นได้
มามาถึงบ้านให้ทางลูก
โดย
ก็กินแล้วละ
อืม
โดย
ไผไปแข่งจอกเราเฮา
ไปซั่นน่ะ
อ้าวจ้าจะอิ่มแล้วบ่เดี๋ยวนี้
อืมแซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บอ้อมื้อนี้หน้าขาวเนาะ
อืมแซ่บ
เออ
โอ้
เรามีแผ่นแต่เพราะเรามีแผ่นอยู่ธนาคารนี่
กินกินแหมเอ้ยเนาะ
เออเราไม่เป็นไร
ธนาคารใจไว้นี่
เลย
คนนะในดองนะ
เลยในดองเพิ่น่
นี โอ้ย
โอ้มีแผ่น
เว้ากะบาปเนาะ
บ่มีแต่กะยามีบ่แผ่นหน่อยเว้าหา
บ่มีแล้วเนาะ
อืม
มีแล้วเถ่าสำนีไฟสิมานะเนาะ
ถ้ามีได้ซะ
ยอกกันซื้อ
อืม
เรายอกกันให้มันม่วนซื้อๆเนาะ
เนาะเว้าหยอกกันได้แหมเอ้ยเนาะบ่ได้เว้าแท้ได้
มาแน่คัดผู้ได้มีก็ฮะให้แน่แต่
นั่นบาดนี้ลุงน้อยรับผิดชอบเอง
ถ้า ถ้าเห็นชนกันแล้วน้อยท่วงนะเด้อถ้าเห็นชนกันแล้วจะชนกับไผบัดนี้ อืมมาชนนะ
เอ้า
อืม
ว่าเรื่องเธอเขาหาไปหันไปหนีได้ค่ะ
เนี่ยหาแล้วเจ้าบ่มีใช่ป่ะ
ก็บอกเป็นไผมันบ่แม่นเลย
เป็นหมู่กันเนาะ
อืม
พอจะมีขอเนี่ยมีอยู่ทางตะวันออก
โดยเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็พากันกินข้าวเนาะ
เดี๋ยว อันนี้
ก็
เอากระเป๋าแม่มาให้แม่ไว้เอา
ถึงขั้นตอนกินข้าวตอนนี้ก็แบบ
เมื่อเราไปทายนี่เด้อเขาไก่งัวสิแล้วมื้อนี้แหละเด้อทายเพิ่นเพิ่นเลย
โดยโดยเนาะ
ว่าแล้วแล้วเราซื้อไก่มา
เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไปก่อนพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อลุงน้อยเด้อ
ไก่ สิแล้วมื้อนี้เขาไก่โดยโดยโดยอาสบายดีสบายดี
โดยสบายดีลุงสมหวัง โดยสบายดีเด้อ โดยอยู่ดีมีแฮงคือกันเนาะพี่น้องเอ้ยโดย เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็พากินข้าวกินน้ำพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ได้ แบบบรรยากาศยามเช้าหน่อยนึงพี่น้องเนาะโดยจากคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไปแล้ว พี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายด
ไปร้านมันลูกไก่ยังลูก.
ี